งูงูเขียวไม่งูเขียวงูเขียวเอาลุกพี่ใบลุกเรียกพี่หยกมาจากการละดีไซน์สนุกไหมคะดีไซน์โอเคพี่เกลลี่สนุกไหมคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่เกดพาเด็กๆนะคะมาที่สระว่ายน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆที่แม่เกดว่าเนี่ยจะมีใครบ้างนะคะมาไปดูกัน นี่สวัสดีค่ะเกลลี่เออสวัสดีค่ะตอนนี้เกลลี่กำลังว่ายน้ำอยู่นะคะ
ที่จริงก็เรียกว่าเป็นแต่ว่าไม่กล้า
อ๋อไม่กล้าใช่ไหมคะป้าเดี๋ยวเราไปดูคนที่สองเด็กของแม่เกดนะคะก็คือพี่ใหม่จังสวัสดีค่ะ <laughs> นี่เล่นน้ำเล่นน้ำนะคะวันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำสวยใช่ไหมพุงปิ้งเดี๋ยวขอดูหน่อยสิขอดูพุงออกเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยนี่วันนี้พี่ใหม่ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะแต่ว่าไม่โป๊นะทุกคนอ่าโอเค ป่าป่าไปดูเด็กคนที่สามของแม่เกดคนนี้นะคะรับรองว่า เขาเป็นพี่ใหญ่สุดของทีมเรานะคะนั่นก็คือ พี่ลินนั่นเอง <laughs> อ่านี่นะคะวันนี้พี่รินเป็นนางเงือกนะคะนี่เกาะขอบสระเลยวันนี้พี่รินเซ็กซี่ใช่ไหมคะอย่าให้ได้ถอดเสื้อคลุมนะ <laughs> อย่าให้ถอดเสื้อคลุมนะไม่งั้นจะเซ็กซี่มากเลยใช่ไหมคะวันนี้ไม่มีผู้ชายใช่ไหมคะพี่รินวันนี้ทีมงานของเรามาไม่ครบแล้วก็คือพี่หยกขาดขาดพี่หยกไปนั่นเองพี่หยกก็กลับบ้านก่อนนะคะเพราะวันนี้แม่เกดจะเอาสาวๆนะคะมาเล่นน้ำนี่นี่เอามาคลายเครียดกันเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ใหม่ไปโรงเรียนแล้วแล้วก็พี่ลินไปวิไลแล้วใช่ไหมคะโอเคนี่นะคะวันนี้เราก็เลยมาเล่นน้ำคลายร้อนกันคลายเครียดกันเนาะนี่ค่ะโอ้โหฟินๆไปนะคะวันนี้แม่เกดก็ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับแม่หนึ่งด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เลยค่ะแม่หนึ่งสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งรอลูกสาวใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้ปลอดภัยใช่ไหมคะวันนี้พี่หยกไม่มา
ไปแล้วค่ะ มันไปแล้วค่ะ
<laughs> มันไปแล้วนะคะก็เลยมานั่งเฝ้าลูกสาวนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเผื่อจะมีผู้ชายคนไหนมาจีบใช่ไหมแม่หนึ่ง
ใช่ ต้องผ่านแม่ก่อน
<laughs> เสน่ห์แรงนะคะเสน่ห์แรง นะคะตอนนี้ดีไซน์กำลังไปกินข้าวกับแม่กุ้งนะคะทางด้านบนนะ นี่ นู่นทุกคนดีไซน์สวัสดีค่ะ <laughs> นู่นดีไซน์โบกมือตรงนู้นนะคะนี่ เดี๋ยวเขาก็มาเล่นน้ำด้วยกันนะคะ อ้าว สนุกสนานเลย มีใครชอบทำกิจกรรมยามว่างอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เขาขึ้นกันหมดแล้วนะคะ <laughs> เกลลี่ดีไซน์นะคะแล้วก็พี่ดินขึ้นสระแล้วนะคะตอนนี้ในสระนี้ก็เหลือแต่พี่ใหม่คนเดียวทุกคนพี่ใหม่ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านเร็วแม่หนึ่งลุกมาแล้วเนี่ย
นี่ละอ่อนไม่ยอมกลับบ้านเด้อ
เออ เร็วๆค่ะพี่ใหม่เร็วๆค่ะ <laughs> เร็วๆมันไม่มีใครแล้วเนี่ยไม่ไม่มีใครแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย
ทำไม มีว่ายน้ำอ่ะ
งู งูเขียวไม่งูเขียวงูเขียว หลอกพี่ใหม่หลอกพี่ใหม่
เนี่ย ใต้น้ำนะเห็นไหมขนยาวๆนะ น่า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 
พี่ใหม่ก็ยังไม่เชื่อนะ นี่
ตรงขาพอดีเลยนะตรงขาน่ะ
ทุกคนมันไม่ยอมกลับบ้านพี่ใหม่ไม่ยอมกลับบ้านนะคะตอนนี้พี่ลินก็เดินไปล้างตัวตรงนู้นนะนี่ เอาเร็วๆพี่ใหม่เร็วๆอายเขา อายทำไมไม่มีคน นี่นะคะตอนนี้พี่ใหม่ก็ <laughs> ขึ้นมาแล้วลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะกว่าจะขึ้นมาใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเขาขอเล่นน้ำต่อนะคะ นี่ คุณแม่ใจดีใช่ไหมคะแม่หนึ่งวันนี้เอ้ยใจดีมาก
ใจดีไอ้หยกไม่อยู่
<laughs> แม่ยายคิดถึงลูกเขยแหละ <laughs> ดูออก <laughs> เอาลุกพี่ใหม่ลุก จะเรียกพี่เรียกพี่หยกมาจากการละ ไม่กลัวแม่นะแต่กลัวพี่หยก
ไม่กลัวแม่นะคะกลัวไอ้หยกค่ะกลัวไอ้หยก
<laughs> อ่านี่นะคะทุกคนตอนนี้สองสาวออกมาแล้วใช่ไหมคะนี่ดีไซน์สนุกไหมคะดีไซน์โอเคพี่เกลลี่สนุกไหมคะเล่นน้ำแต่ไม่เกลไม่ค่อยได้ถ่ายใช่ไหม <laughs> มัวยุ่งกับพี่ใหม่นะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนก็มานั่งรอเด็กๆกินอาหารกันตรงนี้ดำเลยใช่ไหมเล่นน้ำอ่ะก็ประมาณนี้แหละโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย